คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับ สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่1นะครับ เดือน4นะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ กับสูตรตารางวันนะครับ ถุงเงินนะครับ แล้วก็มังกรทองนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมก็มาชมนะครับ ตารางสูตรนะครับที่พี่น้องนะครับ FC พี่น้องนะครับ อยากชมนะครับ ได้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปมานะครับ ว่าอยากชมนะครับ สูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับแอดมินก็ จะให้เม็ดเดียวนะครับ ผมงวดนี้นะครับ เน้นๆนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับแอดมินก็จะทำไปตามตารางสูตรนะครับตำรานะครับ เป็นตาราง ตำราเลขออกนะครับ ผมตารางวันนะครับ สูตรถุงเงินนะครับ สำหรับสูตรมังกรทองนะครับ ก็จะใช้สำหรับฮานอยนะครับ ลองฮานอยงวดแรกไปก่อนนะครับสำหรับสูตรโดนดีนะครับ ก็จะใช้กับ แนวทางลาวนะครับพอเข้าดีนะครับ เข้า6งวดซ้อนแล้วนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณ FC มิตรรักทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะอยากชมสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ผมพี่น้อง ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับชุดตัวเลขนะครับ ผมในตารางนะครับ ก็มาชมกันนะครับ ก็มีนะครับ0นะครับ มี8นะครับ มี5นะครับ มี7นะครับ มี3นะครับ มี9นะครับ สำหรับเลขชุดตารางวันนะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับ งวดนี้นะครับ8นะครับ เน้นเลยนะครับ เน้น8นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะวิ่งจะลูดนะครับ ผม ก็มาดูนะครับ เน้น8นะครับ วิ่ง8นะครับ มาดูสถิติที่ออกนะครับ ผม สถิตินะครับ ในงวดวันที่นะครับ17 มกรานะครับ2564นะครับ เลขตารางวันนะครับ เลขที่ออกนะครับ384นะครับ395นะครับ เลขล่าง15นะครับ ผม นี่นะครับ เลข5นะครับ ก็มีเลข5นะครับ ล่าง5บนก็ต้องมี5นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2564นะครับ912 307นะครับ เลขล่าง39นะครับก็ดูนะครับ บนมี3นะครับล่างก็ต้องมี3นะครับ สำหรับ เลขชุดนะครับผม ครับผมก็มาดูนะครับในงวดวันที่1มีนานะครับ2564นะครับเลขที่ออกนะครับ3โทษทีพี่น้อง835 538นะครับเลขล่าง38งวดนี้ก็เช่นกันนะครับ3ไม่ทิ้งนะครับบนมี3ล่างก็มี3นะครับสังเกตนะครับ นี่นะครับ3งวดติดนะครับผมพี่น้องก็จะมาบาไว้งวดหนึ่งนะครับ ถ้าได้นะครับ16มีนานะครับ2564นะครับเลขที่ออก890นะครับ422นะครับ เลขล่าง19นะครับก็หวิดออก2 2มาอยู่ตรงนี้นะครับผมพี่น้อง ก็มีงวดนี้งวดเดียวนะครับ ที่เลขชุดไม่ตรงกันนะครับผมเนาะหน้าเด้งเด้งหน้าเด้งหลังนะครับงวดนี้นะครับ ก็มีเลขเบิ้ลนะครับไว้ให้กันด้วยนะครับผม ก็มาดูนะครับในงวดวันที่1นะครับ1เมษายนนะครับ2564นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสเน้นวิ่งรูด8นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเม็ดเดียวนะครับผม เม็ดเดียวฟันธง8นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุดที่ จับออกมาได้6ตัวนะครับสำหรับพี่น้องจะชื่นชม6ตัวนะครับ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้องเนาะ ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับผมพี่น้องชมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับผมก็มาดูนะครับ902นะครับ875นะครับ เลข6ตัวนะครับจับมาได้นะครับ902 875นะครับ เลขชุดรองได้114 875นะครับ สำหรับชุดรองนะครับผม เลข3ตัวนะครับ875นะครับ875นะครับ เลข2ตัวกันก็875นะครับ875นะครับนี่นะครับ แอดมินจะติ๊กไว้ให้นะครับเนาะ ให้คู่เดียวนะครับผมให้ชุดเดียวนะครับ ครับผมก็มาดูเลข2ตัวนะครับได้75 75นะครับ ตามตารางวันเลขคัดออกมาได้นะครับ เน้นนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับเน้นวิ่ง8นะครับ วิ่ง8นะครับวิ่ง8เลยนะครับผม วิ่ง8ก็มี08นะครับ88นะครับ89นะครับ85นะครับ84นะครับ83นะครับ82นะครับ81นะครับสำหรับสายวิ่งนะครับสายลูดนะครับ ที่อยากจะวิ่งจะลูดนะครับผมก็นี่เขาเรียกว่าสายวิ่งสายลูดนะครับ แอดมินก็จะติ๊กเลขให้นะครับพี่น้องเนาะไว้ชื่นไว้ชมนะครับ มี87นะครับ80นะครับ82นะครับ85นะครับแล้วก็88นะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับตามตารางนะครับผมคัดออกมาแล้วนะครับ ได้5คู่นะครับก็มาดูชุดกันนะครับผม ชุดกันระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับผมพี่น้องระวังเลขเบิ้ลนะครับ วันพฤหัสนะครับ77เด่นเลยนะครับเลขเบิ้ลนะครับระวังไว้นะครับนี่คือเบิ้ลนะครับ ระวังเลขเบิ้ลมี88มี77นะครับมี11แล้วก็มี00 33นะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะครับจะติ๊กไว้ให้3คู่นะครับ สำหรับ ชุดกันเลขเบิ้ลนะครับระวังในงวดวันพฤหัสนะครับผม วันพฤหัสบดีนะครับที่1นะครับเมษายนนะครับ2564นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเรียบร้อยนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับพร้อมสถิติเลขออกนะครับผม กับแนวทางนะครับตำรา นะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับผม นะครับ ครับผมแอดมินก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเนาะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่สนใจนะครับก็สามารถนะครับกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเนาะแอดมินก็ไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็เพื่อพี่น้องนะครับ จะไม่ได้พลาดนะครับการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับมิตรรัก FC มาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะอาจจะพูดตกบกพร่องนะครับผมแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับ ก็มีสิทธิ์หลุดนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมเนาะนำเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องนะครับเน้นย้ำเพื่อความบันเทิงนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับว่าแอดมินจะได้ เลขตัวเด็ดไหนให้พี่น้องรับชมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคีนำโชคพารวยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางแอดมินคีนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบพระคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ